ทุกคนชอบกินผักอะไรกันเวลากินน้ำพริก ส่วนตัวนี่กินได้หมดเลย เชื่อไหม มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ย ที่แบบว่าเราอะตอนเด็กๆใช่ปะ เราก็อยู่กับปู่กับย่าใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยคือที่บ้านต่างจังหวัดอะเขาก็จะปลูกแบบ ปลูกผักปลูกอะไรกินเอง ปลูกพริกปลูกผักกาดปลูกกวางตุ้งปลูกคะน้ากินเองใช่ปะ แล้วตอนเนี้ยนี่เป็นคนชอบกินน้ำพริกมากเว้ย แล้ววันนั้นอะก็เลยแบบ เออ กินข้าวเย็นเนาะเราก็ต้องมีผักใช่ไหม นี่ก็เลยเดินไปที่แปลงผักเว้ย ก็คือมันเป็นแปลงผักกวางตุ้งใช่ปะที่ปู่ปลูกไว้ แล้วตอนนี้เราก็ได้เด็ดมาเว้ยแบบเด็ดต้นมาแล้วก็แบบมาล้างแล้วก็มากินข้าวกับน้ำพริกใช่ปะ แล้วทีนี้ อีกวันไม่ใช่อีกวันหนึ่งอะก็คือหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงอะคือแบบนี่ก็แบบท้องเสียปวดท้องแบบ แล้วก็อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวียนหัวมากเลยนี่ก็แบบ เป็นไรวะเนี่ยจะตายปะวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แต่ว่าคืออะไรรู้ปะ จริงๆแล้ววันนั้นน่ะ ปู่เราเว้ยฉีดยาฆ่าแมลงแล้วคือแบบเหมือนเราแบบว่ากินยาฆ่าแมลงไปพร้อมกับผักอะแล้วคือนี่เป็นคนกินผักแล้วก็กินเยอะใช่ป่ะวันนั้นอะรู้สึกว่าจะเด็ดไปประมาณแบบ 3-5 ต้นอะแล้วคือกินไปใช่ป่ะแบบ เกือบตายแล้วเนี้ยก็เลยรีบไปหาหมอเว้ยแต่ก็คือหาสาเหตุไม่ได้สักทีว่ามันมาจากอะไรใช่ป่ะคือเราก็ไม่รู้ แล้วทีเนี้ยก็รักษาตามอาการหมอเขาก็รักษาตามอาการแล้วเราก็รอดมาได้ใช่ป่ะแล้วตอนนี้ พอเราออกจากโรงพยาบาลอะ แล้วพอกลับมาบ้านใช่ป่ะเออแล้วนั่งอยู่อย่างเงี้ยก็คือแบบว่าก็ท้องเสียแบบนั่งก็ท้องเสียทำอะไรก็ท้องเสียคือแบบว่าร่างกายคือแย่ไปเลยอะ เออแต่ตอนนี้อยากจะบอกทุกคนว่าแบบว่าเวลากินผักกินอะไรเงี้ยก็คือแบบล้างดีๆนะแบบตั้งใจล้างอะ <laughs> ไม่เหมือนเรา หลังจากนั้นอะก็คือแบบว่าเราอะเวลากินผักกินอะไรเงี้ยคือเราแบบเราก็จะตั้งใจล้างมากแบบ คือไม่ว่าจะแบบเอามาจากไหนอะก็คือแบบว่าจะล้างอย่างดีเลยเพราะว่ากลัวมากกลัวเป็นแบบวันนั้นอะคือถ้าวันนั้นแบบ เราตายไปทำไงวะ <laughs> เราตุยเย่ไปอย่างเงี้ย ใช่ปะ คือถ้าวันนั้นเราตุยเย่ไปใช่ปะก็จะหาสาเหตุไม่ได้ <laughs> ว่ามันเกิดจากอะไรใช่ปะโอ้โหแบบไม่คิดเลยว่าการแบบเวลาที่เราแบบชอบกินผักแล้วเราแบบทำเราตัวเองเกือบตุย ตอนเนี้ยพอมาอยู่กรุงเทพใช่ไหมผักมันก็แบบว่า อาจจะไม่ได้ปลอดสารพิษเหมือนแบบ เหมือนอยู่ต่างจังหวัด คือมันก็มาจากต่างจังหวัดแหละ แต่แบบ ก็ล้างดีๆอะ น่ากลัวมาก น้ำพริกปลาทูก็อร่อยมาก จะให้ปลูกกินเองมันก็ลำบากใช่ปะล่ะ อย่างเราอะปลูกกินเองก็ไม่ได้ อุ้ย อย่างเราปลูกกินเองก็ไม่ได้ใช่ไหม ก็ต้องซื้อ ซื้อก็ต้องล้างดีๆอะ ผัก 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 คำสุดท้าย